สวัสดีครับ ผมรณชัยเนตรอัมพรจากช่องทนายความวิชาชีพนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการยื่นขอผูกคดีนะครับ หรือว่าการยื่นขอติดตามคดี ในคดีที่มีการยื่นฟ้องแบบปกติคือยื่นเป็นกระดาษไปที่ศาลนะครับ เมื่อเราได้ยื่นใบแต่งทนายความเข้าไปในสำนวนคดีแล้วนะครับ เราสามารถทำ ใบแต่งทนายความนั้นให้เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ มายื่นขอติดตาม หรือว่ายื่นขอผูกคดีในระบบ CIOS ได้นะครับ เพื่อประโยชน์ในการติดตามคดีผ่านระบบ CIOS ได้นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ศาลนำรายละเอียดของคดีนั้น มาลงไว้ในระบบ CIOS นะครับ ไปชมกันครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ยุ่งยากหรอกครับ ไปเลยครับ เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เราได้สแกนใบแต่งทนายความเป็น พี ดี เอฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมทั้งเตรียม ใบอนุญาตทนายความและสำเนาบัตรประชาชนเป็น พี ดี เอฟ ไว้ก่อนนะครับ เผื่อบางทีจำเป็นจะต้องใช้นะครับ จากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบ CIOS นะครับ เมื่อมาสู่หน้าจอของ CIOS แล้วนะครับ เราก็จะเลือกที่ยื่นขอผูกคดีตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏ รายละเอียดของ รายการคดีที่เรากำลังติดตาม หมายถึงว่าเราได้ผูกคดีและศาลอนุญาตแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะปรากฏ แท็บที่ชื่อว่ายื่นคำขอติดตามคดีตรงนี้นะครับ เป็นแท็บสีเขียวๆนี่นะครับ ให้เราคลิกลงไปนะครับ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าจอของการยื่นขอผูกคดีนะครับ โดยเราจะต้องเลือกศาลประเภทคดี แล้วก็ใส่หมายเลขคดีและปีพศก่อนนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมยื่นที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ ก็จะระบุชื่อของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางลงไปนะครับ เมื่อเลือกศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ เราก็เลือกประเภทคดีนะครับ คดีนี้เป็นคดีแพ่งนะครับศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจะใช้อักษรย่อเริ่มต้นของคดีแพ่งว่ายชพนะครับ ยอยักษ์ชอช้างแล้วก็พอพานนะครับ เราก็เลือกอันนี้นะครับ อันนี้ก่อนนะครับ คดีของผมเป็นคดียชพนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขคดีดำและปีพศนะครับ เมื่อเลือกประเภทคดีหมายเลขคดีดำและปีพศเรียบร้อยนะครับ ก็เลือกที่ตรวจสอบคดีตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏรายการรายละเอียดที่เราจะต้องกรอกรายละเอียดลงไปก่อนนะครับ ก็คือ เรา เป็นทนายความของใครนะครับ เราก็เลือกไปว่าเป็นทนายความของโจทก์นะครับ หากคดีเกี่ยวข้องก็คือเป็นทนายความของโจทก์เราก็ระบุตรงนี้นะครับ เป็นทนายโจทก์นะครับ จากนั้นเราก็เลือก บัตรประชาชนนะครับ อันนี้บัตรประชาชนก็คือผมเลือกบัตรประชาชนของตัวผมเองนะครับ บัตรประชาชนของตัวทนายความเองนะครับ ก็เลือกที่อัปโหลดนะครับ ครับจากนั้นก็เลือกบัตรประชาชนที่รับรองแล้วเป็น พี ดี เอฟ นะครับ มาทำการอัปโหลดนะครับ ต่อมาเราก็จะเลือกสำเนาใบอนุญาตทนายความหรือสำเนาบัตรทนายความนะครับ ที่ทำเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ลงลายมือชื่อรับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำการอัปโหลดนะครับ เมื่อทำการอัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือเลือกใบแต่งทนายความที่เราไปยื่นที่ศาลโดยมีการมีตราประทับโดยเจ้าหน้าที่ศาลประทับตรารับต้นฉบับใบแต่งทนายความไว้แล้วนะครับ เราก็จะเลือกใบแต่งทนายความที่เราจะทำเป็น พี ดี เอฟ มาทำการอัปโหลดต่อไปนะครับ เมื่อทำการอัปโหลดใบแต่งทนายความเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการยื่นคำร้องตรงนี้นะครับ ก็ควรจะตรวจดูตัวอย่างเอกสาร ก็คือตัวอย่างบัตรประชาชน ตัวอย่างใบอนุญาตทนายความ แล้วก็ตัวอย่างใบแต่งทนายความที่เราทำการอัปโหลดไปนั้นนะครับ ว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องหรือไม่ แล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องแล้วหรือไม่ก่อนนะครับ ถึงจะมีการยื่นคำร้องนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการตรวจสอบเอกสารทั้งสามฉบับนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบเอกสารทั้งสามฉบับที่ทำการอัปโหลดไปแล้วนะว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องนะครับ ก็ทำการเลือกที่ยื่นคำร้องได้เลยนะครับ จากนั้นระบบก็จะปรากฏรายละเอียดของการยื่นขอติดตามคดีหรือขอผูกคดีนะครับ โดยจะมาอยู่ในลำดับแรกที่เราเพิ่งยื่นไปนะครับ ก็คือเป็นลำดับแรกเลยนะครับ สถานะก็คือรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะครับ หากเราจะยกเลิกเราก็คลิกที่ยกเลิกคำขอตรงนี้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาคอยติดตามในระบบ CIOS อีกครั้งหนึ่งว่า ศาลได้มีคำสั่งอนุมัติหรืออนุญาตให้เราผูก ผูกติดคดีหรือติดตามคดีแล้วหรือยังนะครับ หากศาลอนุญาตก็จะมีข้อความในลักษณะนี้นะครับ คืออนุมัติเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ หากศาลไม่อนุญาตหรือมีเหตุผลใดๆก็จะมาปรากฏในด้านหลังของหมายเหตุตรงนี้นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนของการยื่นขอผูกคดีหรือขอติดตามคดีผ่านระบบ CIOS แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาคอยติดตามคำสั่ง และเมื่อศาลอนุญาตนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาในระบบของ CIOS นี้เพื่อยื่นขอคัดถ่ายเอกสารได้บางอย่างนะครับ ซึ่งปัจจุบันระบบ CIOS อนุญาตให้เราใช้ในส่วนของคดีแพ่งได้ ไม่มากนักไม่เหมือนแต่ก่อนในตอนเริ่มต้นนะครับ คือขอคัดถ่ายเอกสารได้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ก็คงต้องศึกษากันต่อไปนะครับ ว่าเราจะขอคัดถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปสอนท่านในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตาม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จนจบแล้วคงได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ยื่นขอติดตามคดีหรือการยื่นขอผูกคดีไว้กับ CIOS แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะทิ้งเวลาไว้ระยะหนึ่ง เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าสู่ระบบ CIOS เพื่อดูว่า ศาลได้มีคำสั่งอนุมัติให้เราติดตามคดีได้หรือยัง หรืออนุมัติให้เราผูกคดีได้หรือยังนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอของ CIOS นะครับ ก็ให้เลือกที่ ยื่นขอผูกคดีนะครับ เพื่อจะไปดูคดีที่เรายื่นขอติดตามคดีหรือขอผูกคดีไว้นะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในแท็บที่บอกว่ารายการคดีที่ยื่นคำขอติดตามนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราเคยยื่นขอติดตามคดีโดยการเลือกตรงยื่นคำขอติดตามคดีตรงนี้นะครับ ครั้งสุดท้ายที่ผมยื่นไว้ก็คือที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ ดูด้านขวามือสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าศาลมีคำสั่งอนุมัติแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะดำเนินการต่อนะครับ เมื่อศาลมีคำสั่งอนุมัติแล้วนะครับ ผมก็มีความประสงค์ที่จะขอถ่ายสัญญาประนีประนอมยอมความ ในสำนวนที่เรา ได้รับอนุญาตให้ผูกติดตามแล้วนะครับ เราก็จะไปเลือกที่ ขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเลือกศาลหรือประเภทคดีก็ให้เลือกประเภทของการยื่นขอคัดถ่ายก่อนนะครับ มันจะมีการยื่นขอคัดถ่ายได้สามแบบนะครับ คือยื่นแล้วขอไปรับด้วยตัวเองที่ศาลนะครับ แล้วก็ยื่นแล้วขอให้เจ้าหน้าที่ศาลส่งให้ทางไปรษณีย์ แล้วก็ยื่นขอคัดถ่ายแล้วก็ขอรับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งวิธีการที่เร็วที่สุดก็คือยื่นขอเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรายื่นแล้วเนี่ยระบบก็จะทำการอัปโหลดไฟล์นั้นเข้าสู่ CIOS ให้เรา ดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ ผมจะขอใช้วิธีนี้นะครับ คือยื่นขอถ่ายรับเอกสารในรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ จากนั้นก็จะมาพบกับหน้าจอแบบฟอร์มยื่นขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนนะครับ ก็เลือกศาลแล้วก็หมายเลขคดีนะครับ ครั้งนี้ผมก็จะเลือกที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับ ก็เลือกนะครับ แล้วก็เลือกหมายเลขคดีที่ผม ได้รับอนุญาตให้ติดตามคดี หรือได้รับอนุญาตให้ผูกติดคดีแล้วนะครับ นะครับ เมื่อเลือกลงไปก็จะปรากฏรายละเอียดของเอกสารในสำนวนนะครับ ที่เราสามารถที่จะขอคัดถ่ายได้นะครับ ก็จะมีคำพิพากษาศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นก็จะมีสัญญาประนีประนอมยอมความและคำพิพากษาตามยอมนะครับ เพราะว่าคดีนี้เนี่ย โจทก์จำเลยสามารถตกลงประนีประนอมยอมความกันได้นะครับ แล้วก็ได้มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน แล้วศาลก็ได้พิพากษาตามยอมแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีรายงานกระบวนพิจารณาอีกสี่ฉบับนะครับ ซึ่งหากเรา ต้องการอยากจะได้ฉบับไหน เราก็สามารถคลิกดูรายละเอียดก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกดูที่ตรงรายละเอียดตรงนี้ดูเอกสารตรงนี้นะครับ ก็จะมีเอกสารปรากฏขึ้น แต่มีลายน้ำของศาลปรากฏอยู่นะครับ หากเรายื่นขอ ดาวน์โหลดในลักษณะนี้นะครับ ก็จะไม่มีลายน้ำปรากฏขึ้นนะครับ เป็นเอกสารที่เรานำสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วในการยื่นขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนผ่านระบบ CIOS นะครับ เราสามารถยื่นได้ครั้งละหนึ่งฉบับนะครับ คือเมื่อเราเลือก เอกสารฉบับนี้แล้วนะครับ เราจะไปเลือกอื่นๆอีกเป็นฉบับที่สอง สาม สี่ ห้า ไม่ได้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ เพราะถ้าผมเลือกรายงานกระบวนพิจารณาปั๊บนะครับ สัญญาประนีประนอมยอมความก็จะถูกยกเลิกการเลือกไปเลยนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในการยื่นขอคัดถ่ายเอกสารจากสำนวนของระบบ CIOS เราจะยื่นได้ครั้งละหนึ่งฉบับนะครับ ก็ต้องขยันทำนิดนึงหากต้องการขอถ่ายเอกสารหลายฉบับนะครับ ครั้งนี้ผมจะขอเฉพาะสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วก็คำพิพากษาตามยอมนะครับ ผมก็เลือกที่ สัญญาประนีประนอมยอมความและคำพิพากษาตามยอมนะครับ เราสามารถที่จะดูเอกสารตรงนี้ก่อนได้นะครับ หากเราคลิกลงไปก็จะมีเอกสารปรากฏขึ้นที่จะมีลายน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่จะขออนุญาตเบลอไว้นะครับ เพราะว่ามีชื่อของคู่ความซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ครับ เมื่อเราเลือกก็จะปรากฏหน้าจอในลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนดู เอกสารจนครบได้นะครับ ก็จะมีสัญญาประนีประนอมยอมความ แล้วก็คำพิพากษาตามยอมนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราตรวจดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็นเอกสารที่เราต้องการจะขอคัดถ่าย เราก็ ปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้น เราก็ไปเลือกที่ยื่นคำร้องด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการยื่นคำร้อง ระบบจะดำเนินการประมวลผล แล้วก็จะเปิดหน้าต่างเอกสารที่เราขอคัดถ่ายให้เห็นเลยนะครับ เราสามารถที่จะ เลือกพิมพ์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ คือเลือก เอกสารพิมพ์ออกนะครับ หรือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ เลือกได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถ ทำการปริ้นออกมาเป็นกระดาษ หรือว่าเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ก็ได้นะครับ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอเวลาในการปริ้นเอกสารออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ จะเก็บเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ด้วยเพื่อส่งให้กับตัวความนะครับ สักครู่นะครับ หลังจากที่ได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์เอกสาร สัญญาประนีประนอมยอมความ แล้วก็คำพิพากษาตามยอมเก็บไว้ในระบบเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดหน้าจอนี้ไปเลยได้นะครับ ครับสำหรับการตรวจสอบว่าระบบ CIOS ได้มีการอัปโหลด เอกสารตามที่เรายื่นขอไปแล้วนั้นนะครับ ก็โดยการเลือกที่หน้าจอด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏ ลำดับเอกสารที่เรายื่นขอนะครับ ก็คือจะปรากฏในลำดับที่หนึ่งนะครับ นะครับ เรายื่นวันนี้นะครับ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด นะครับ รูปแบบเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ระบบจะแจ้งว่าดาวน์โหลดไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกที่รายละเอียดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ในกรณีที่เรามาขอขอคัดถ่ายหรือขอดาวน์โหลดในภายหลังนะครับ เราก็คลิกตรงรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดของคำขอคัดถ่ายในสำนวนนะครับ ปรากฏขึ้นนะครับ ก็จะมีเอกสารที่สามารถ ดาวน์โหลดได้เป็นเอกสารสิ่งพิมพ์ออกแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ เหมือนอย่างที่ผมทำไปแล้วเมื่อครู่นะครับ เราก็สามารถเลือกอันนี้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างในการจัดพิมพ์หรือว่า ดาวน์โหลดเก็บไว้เป็น พี ดี เอฟ ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปิดหน้าจอนี้ไปนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนของการ ขอติดตามคดี หรือการยื่นขอผูกคดีผ่านระบบ CIOS นะครับ รวมทั้งการขอคัดถ่ายเอกสารจากสำนวนในระบบ CIOS นะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะออกจากระบบแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นต่อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปจนจบแล้ว คงได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทนายความวิชาชีพของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ